สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเปรม Honda นะครับวันนี้ผมก็จะพามารีวิวนะครับ Honda City Turbo รุ่นนี้เลยนะครับก็จะมีรายละเอียดตรงไหนน่าสนใจตามไปชมกันครับ นี่จะเป็นโฉมหน้าของเจ้า Honda City นะครับ 1.0 Turbo นะครับ 122 แรงม้านะครับราคาก็อยู่ที่ 665,000 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น SV นะครับ CVT นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ สำหรับประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับก็จะมีใบเพจแบบนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลขตัวถังนะครับแปะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับก็เขียน Honda Automobile นะครับ Thailand นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ smart key นะครับจะเป็นดอกซิมทั้งคู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ใบเพจนะครับก็ แนะนำให้เก็บกับดอกที่เราเก็บนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนกันใช้นะครับ6 เดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ smart key นะครับสามารถปลดล็อกนะครับจากรีโมทได้นะครับแล้วก็สามารถปลดล็อกรถจากรีโมทได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดสัมภาระด้านท้ายนะครับก็สามารถกดค้างได้เลยนะครับ ที่ปลดล็อกรถกับคลายล็อกรถก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับแค่มีเรามีกุญแจนะครับอยู่ ข้างตัวรถนะครับช่วง1ตัวนะครับหรือ80 เซนนะครับเราก็สามารถ สอดมือเข้าไปเลยนะครับจะมีเซ็นเซอร์สแกนนะครับก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับการล็อกรถนะครับก็สามารถ ล็อกจากปุ่มสีดำนี้ได้เลยนะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับ แค่นี้รถก็จะล็อกแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันครับสัญญาณการขโมยนะครับอันดับแรกเลยนะครับเรากดล็อกรถนะครับ1ครั้งนะครับ3-5 วินะครับจะมี ไฟสีแดงๆนะครับกระพริบอยู่บนหน้าปัดนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือสัญญาณการขโมยนะครับได้เริ่มทำงานแล้วนะครับ ผมจะมาลองสาธิตนะครับ สัญญาณการขโมยครับ นี่ครับอันนี้สัญญาณการขโมยนะครับก็ เป็นเสียงของสัญญาณการขโมยนะครับเรามีกุญแจนะครับแล้วก็สามารถ กดที่ปลดล็อกได้นะครับ ครับส่วนด้านข้างผู้ขับขี่นะครับก็จะมี ที่เปิดห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับก็สามารถยกขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นที่ล็อกลายนะครับจะเป็น หมายเลขตัวถังนะครับก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ฝาถังน้ำมันนะครับก็สามารถดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้านะครับก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ เป็นฝั่งประตูด้านฝั่งคนขับนะครับก็จะบอกมีสติ๊กเกอร์บอกแรงดันลมยางนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็น33นะครับด้านหลังจะเป็น32นะครับแต่ถ้า160นะครับกิโลกรัมขึ้นไปนะครับด้านหน้าจะเป็น36นะครับด้านหลังจะเป็น33นะครับตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่นะครับ60ปอนด์นะครับการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับก็ให้ลูกค้านะครับสอดมือเข้าไปบนเฮดมาร์นะครับก็จะมีสลักนะครับสามารถ ดึงออกมาได้เลยนะครับก็สามารถเปิดได้เลย ให้ลูกค้านะครับจับตรงฉนวนนะครับกันความร้อนนะครับจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ ครับเราเปิดฝากระโปรงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขตัวถังนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นหมายเลขตัวเครื่องนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,000 cc เทอร์โบนะครับ 122 แรงม้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ การดูแลรถยนต์เบื้องต้นนะครับ ก็อันนี้จะเป็น กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าไม่ให้สูงกว่าขีดบนนะครับ แล้วก็ไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ จะเป็นแม็กกับมิลนะครับ แล้วก็ส่วน ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ เพราะว่า มันจะอันตรายต่อเราได้นะครับ ก็แนะนำให้เข้าศูนย์บริการนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระปุกน้ำฉีดกระจกนะครับ ก็สามารถ เติมน้ำเปล่านะครับ แนะนำให้เป็นน้ำขวดสะอาดนะครับ สามารถเติมเข้าไปเต็มได้เลยนะครับ ครับอันดับต่อมานะครับจะเป็นก้านน้ำมันเครื่องนะครับ สามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็นำผ้าสะอาดนะครับ เช็ด รูดไปเลยได้เลยนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูนะครับไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ แล้วก็ไม่ให้สูงกว่าขีดบนนะครับ จะมี จุดๆขีดอยู่นะครับ ก็สามารถเช็คได้เลยนะครับ ครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ maintenance free นะครับ จะเป็นแบบกินน้ำกลั่นน้อยนะครับ รับประกันอยู่ 1 ปีนะครับ หรือ 50,000 กิโลเมตรนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็แนะนำให้เข้าศูนย์บริการได้เลยนะครับ ไม่แนะนำให้ไปเข้าศูนย์ด้านนอกนะครับวิธีการปิดก็เหมือนเดิมนะครับ ให้จับที่ฉนวนกันความร้อนนะครับ แล้วก็ มาเก็บที่เดิมได้เลยนะครับ แล้วก็การปิดที่ถูกวิธีนะครับ ให้ ฝ่ามือนึงนะครับ แล้วก็สามารถ เบี่ยงเข้าไปได้เลยนะครับ มันอาจจะดังนิดนึงนะครับ แต่เป็นการปิดที่ถูกวิธีนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ Honda City 1.0 Turbo รุ่นนี้นะครับ ก็จะรองรับน้ำมันนะครับ 95 นะครับ 91 นะครับ ก็ E10 E20 นะครับ แล้วก็การปิดฝาน้ำมันที่ถูกต้องนะครับ จะมีเสียงแก๊กๆนะครับ ถ้าเราอยู่ในรถเวลาเด็กปั๊มปิดก็จะได้ยินนะครับ นี่นะครับสำหรับห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็สามารถเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับ สามารถกดค้างได้เลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะมี ปุ่มนะครับ ปุ่มยางด้านท้ายนะครับ ก็สามารถ กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ สำหรับห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะครับ ก็ แดงพอสมควรมียางอะไหล่ให้นะครับ
นะครับก็จะนะครับ
นี่เลยนะครับ ก็จะมีชุดถอดอะไหล่นะครับ อยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ การปิดที่ถูกวิธีนะครับ ก็สามารถ ดึงลงมาเบาๆได้เลยนะครับ เราสามารถใช้นิ้วนะครับ กดมาเบาๆได้เลยนะครับทีนี้ก็สามารถปิดเป็นสนิทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล้องนะครับ ก็สามารถ ใช้ผ้าชุบน้ำนุ่มๆนะครับ เช็ดได้เลยนะครับ ประตูผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะมีที่ล็อกเด็กอยู่นะครับ สมมติว่าถ้าเรามีเด็กอยู่ด้านในนะครับ เราก็สามารถ ดึงตรงนี้นะครับลงมาได้เลยนะครับ ดันลงมาได้เลยนะครับ ก็ประตูด้านในนะครับ ไม่สามารถเปิดออกได้นะครับ ประตูด้านนอกสามารถเปิดให้เด็กออกได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีเด็กนะครับ แล้วก็ กดมาไว้ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนของไฟเก๋งนะครับ ที่อยู่ในรถของเรานะครับ ก็สามารถเปิดได้ปิดได้นะครับ ก็ เวลารถของเรานะครับ ปิดประตูไม่สนิทนะครับ ไฟเก๋งก็จะเปิดอยู่นะครับ แนะนำก็ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวแบตจะหมดเอาได้นะครับนี่ก็จะเป็นแผงด้านข้างประตูนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ พับกระจกนะครับ เวลาที่เราจอดรถนะครับ หรือจะเป็นปรับกระจกนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ซ้ายขวาก็ปรับได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ ก็อยู่ข้างกลางนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับกระจกได้ 180 องศาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกรถนะครับ ปุ่มล็อกรถนะครับ ปุ่มปลดล็อกรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะครับ สำหรับ ประตูด้านคนขับนะครับ ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับ สามารถกดลงทีเดียวก็เลื่อนลงได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ manual นะครับ จะเป็นผู้หลังนะครับ ก็แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างนะครับต่อมานะครับผมก็ขอแนะนำนะครับ การนั่งอย่างถูกวิธีในตอนที่เราขับขี่นะครับก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการปรับเอนเบาะนะครับ ก็ปรับให้พอดีกับช่วงตัวของเรานะครับ ก็แนะนำให้หลังติดเบาะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปรับขึ้นนะครับ ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ เอาที่เราเหมาะนะครับอันดับต่อมานะครับ ก็ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ ก็ตามสรีระของเรานะครับ โอเคครับอันนี้ก็ส่วนต่อมานะครับพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถปรับระดับ ได้4แบบนะครับ ก็สามารถดึงเข้าได้นะครับ แล้วก็ผลักออกนะครับ หรือจะขึ้นบนลงล่างนะครับ ก็ ปรับให้พอดีนะครับ แล้วก็ดันขึ้นได้เลยนะครับ ปรับขึ้นแค่นี้เองครับ แล้วก็ ไม่ให้แขนตึงนะครับ หรือว่าหย่อนจนเกินไปนะครับ ให้อยู่ ที่พอดีนะครับ แล้วก็ศีรษะนะครับ ให้ติดด้านบนนะครับ ครับปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปิดนะครับ ระบบ VSA นะครับ จะเป็นระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ขณะเข้าโค้งนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ปิดนะครับ ตอนที่เรารถเรานะครับ ตกหล่มตกโคลนนะครับ แต่ใช้งานปกติก็ไม่ต้องปิดมันนะครับ แต่ถ้าเราจะปิดนะครับ ก็สามารถกดค้างนะครับ แล้วก็จะมีไฟขึ้นมาหน้าปัดเป็นแบบนี้นะครับ แต่ปกติเราก็สามารถมาเปิดได้นะครับ ก็กดค้างเหมือนเดิมนะครับ ครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทรถนะครับ ขณะที่เราสตาร์ทรถนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ ต้องอยู่ที่เกียร์ P นะครับ หรือเกียร์ N ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ ต้องเหยียบเบรกทุกครั้งนะครับ ตอนที่เราสตาร์ทรถนะครับ อันดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ ก็จะมีปิดไฟนะครับ หรือว่าจะเป็นไฟหรี่นะครับ แล้วก็เป็นไฟเต็มดวงนะครับ หรือว่าจะเป็นปัดไปด้านซ้ายนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวตามปกตินะครับ หรือเป็นไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก็ อันนี้แบบว่าเป็นหน่วงเวลานะครับ กด1ทีนะครับกับ2ทีก็เป็นแบบโลนะครับ ก็จะเป็นแบบ ต่อเนื่องนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบอันสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบฝนตกหนักนะครับ เราต้องการให้น้ำฝนปัดไปไวนะครับ ก็สามารถกดได้นะครับ ส่วนที่หน้าปัดนะครับ ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นบอก รอบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นบอกรอบเครื่องนะครับ ส่วนด้านกลางนะครับ ก็จะมีบอกเวลานะครับ จะมีบอกทริป A ทริป B นะครับ เข้าเกียร์อยู่เกียร์อะไรนะครับ แล้วก็จะมีบอกปริมาณน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีบอกองศาด้วยนะครับ ครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ ก็สามารถ เพิ่มเสียงได้นะครับ บนพวงมาลัยนะครับ สามารถลดเสียงได้นะครับ แล้วก็สามารถรับสายนะครับ วางสายได้บนพวงมาลัยเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็รองรับSiri ด้วยนะครับ ครับสำหรับหน้าจอนะครับ จะเป็นระบบแบบสัมผัสนะครับ ก็ขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ก็สามารถมีวิทยุนะครับ มี USB สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็จะมี บลูทูธนะครับ หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เชื่อมกับโทรศัพท์ได้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ หน้าจอนะครับ เสียงอะไรนะครับ ก็ สามารถมีลูกเล่นหลายอย่างนะครับ ครับส่วนด้านบนหน้าจอนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของไฟฉุกเฉินนะครับ ก็แนะนำให้เปิดเวลาที่รถของเราเสียหรือว่าฉุกเฉินจริงๆนะครับ ไม่แนะนำให้เปิดกลางสี่แยกไฟแดงนะครับ เพราะว่าบางคันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ครับสำหรับแอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ก็จะมีระบบ auto นะครับ ก็จะดูจาก อุณหภูมิภายนอกด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็น ปรับแอร์นะครับ ก็ให้ลมออกทางด้านกลางนะครับ หรือจะเป็นด้านกลางกับด้านล่างนะครับ หรือจะเป็นด้านล่างอย่างเดียวนะครับ หรือจะเป็นไล่ฝ้าด้านหน้ากับลงเท้านะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นปรับพัดลมนะครับ ก็สามารถหมุนได้เลยนะครับ ตามระดับนะครับ ส่วน AC นะครับก็จะเป็นแอร์นะครับ อันนี้ก็คือ แอร์ปิดอยู่นะครับ เวลาแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็มากดตรงนี้ดูนะครับ แต่ปกติก็ใช้เป็น AC on นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบ อากาศนะครับหมุนเวียนภายในรถนะครับ ส่วนต่อมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ หรือว่าอากาศร้อนๆนะครับ เราจะก็สามารถกดที่ Max Cool ได้เลยนะครับ ก็ กดออกมานะครับ ก็จะมีแรงแอร์นะครับ เย็นสุดออกมาเลยนะครับ ครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องจ่ายไฟนะครับ ก็จะมีแบบ USB นะครับ2ช่องนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ power outlet 1 ช่องนะครับ ส่วนช่องด้านล่างนะครับ ก็จะสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องด้านข้างนะครับสำหรับวางของได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ แล้วก็เป็นที่วางของได้นะครับ ก็อยู่หน้าเกียร์นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับ ครับลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นระบบ Econ Mode นะครับ แล้วก็สามารถกดเปิดตรงนี้เลยได้ครับ แล้วก็จะมีบนหน้าปัดนะครับ จะมีขึ้นเป็น ใบไม้สีเขียวแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการประหยัดพลังงานของรถยนต์นะครับ ก็ถึง 20% เลยนะครับ ก็เป็นการประหยัดพลังงานด้วยนะครับ อันดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นระบบ Idle Stop นะครับ ก็จะเป็นระบบนะครับ หยุดการทำงานของรถยนต์ชั่วคราวนะครับ ขณะที่เราจอดรถนะครับ ก็ปกติก็จะเปิดใช้งานอยู่นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะปิดนะครับ เราก็สามารถกดได้เลยนะครับ มันก็จะมี รูปตัว A นะครับ ขึ้นอยู่บนหน้าปัดเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ก็แนะนำให้ เปิดใช้งานตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเป็นการประหยัดพลังงานรถที่ดีด้วยนะครับ ครับส่วนตำแหน่งเกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์ P นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ว่าง รถจอดสนิทนะครับ ส่วนเกียร์ R นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะมี หน้าจอก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถปรับดูได้ หลายองศาเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบกว้างนะครับ หรือว่า แนวกว้างนะครับ แนวลึกนะครับ แล้วก็จะเป็น มุมมองจากด้านบนนะครับ ก็สามารถปรับดูได้นะครับ หรือจะเป็นเกียร์ N นะครับ ก็เป็นการจอดรถชั่วคราวนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ หรือเป็นเกียร์ D นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ที่เราวิ่งปกตินะครับ หรือเป็นเกียร์ S เกียร์สปอร์ตครับ ก็ใช้สำหรับการเร่งแซงนะครับ ส่วนช่องตรงนี้นะครับ ก็ไว้กรณีที่เรา จอดรถนะครับ เพื่อให้รถเข็นได้นะครับ กรณีที่เราจอดรถซ้อนคันนะครับ ก็สามารถดึงกุญแจนะครับ จาก กุญแจของเรานะครับ ก็สามารถเสียบเข้าไปนะครับ โดยที่ตำแหน่งเกียร์นะครับ อยู่ที่เกียร์ N นะครับ สามารถ กดลงไปได้เลยนะครับ แล้วดึงมาที่ตำแหน่งเกียร์ N นะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือลงนะครับ แล้วก็ดับเครื่องแล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ ครับส่วนตัวนี้ครับก็จะเป็นกระจกมองหลังนะครับ ก็สามารถปรับให้เป็นตัดแสงได้นะครับ โดยแค่เอามือดันไปข้างหน้านะครับ เพื่อไม่ให้ไฟรถด้านหลังนะครับ มาแทงตาของเราในการขับขี่ของเรานะครับ ครับส่วนด้านหน้าข้างบนนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ ก็สามารถกดไปนะครับ ก็จะมีไฟขึ้นเลยนะครับ นี่ครับก็สามารถปิดได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นเวลาเรารับสายนะครับ ก็จะเป็นไมค์นะครับ ก็สามารถพูดในรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปจ่อนะครับ ส่วนด้านข้างครับด้านหน้านะครับ ก็จะมีกระจกนะครับ ก็อยู่ด้านหน้านะครับ ครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น ด้านเกจรถนะครับ ด้านผู้โดยสารนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ ที่วางของก็กว้างนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ ก็สามารถ ปิดแอร์ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดช่องแอร์ได้นะครับ แล้วก็ปรับซ้ายปรับขวานะครับ ช่องแอร์ออกทางไหนก็ ต้องการปรับทางไหนก็ปรับได้นะครับ สะดวกสบายมากเลยนะครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับ Honda City Turbo รุ่นนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูทุกท่านนะครับ แล้วก็เป็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเปรมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเปรมด้วยนะครับส่วนยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย